จัดเต็มไม่ต้องแต่งและโปรโมชั่นพิเศษได้แน่นอนหลังคาดาว รถที่ร้านเนี่ยที่เป็นรถโชว์เนี่ยจะขายไหมผมก็บอกว่าขายแต่ต้องได้ราคา เพราะตัวนี้เราทำหนักจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการใส่ supercharge หรือจะทำภายในโช้คช่วงล่างนะครับ หรือไม่ก็ชุดเบรกต่างๆนะครับ ใครที่อยากจะได้รถแบบจัดเต็มไม่ต้องแต่งนะครับ รถเจ้าสำนักแต่งนะครับ พร้อมรับประกันด้วย เพราะตัวนี้เรามั่นใจเลย เพราะรถเราใช้เองนะครับ แล้วก็เป็นรถโชว์ที่หน้าร้านนะครับ ใช้งานข้างนอกนิดหน่อยนะครับผมไม่อยู่ประมาณ แปดหมื่น แล้วก็ที่สำคัญเราแต่งให้ครบ และโปรโมชั่นพิเศษ ใครที่สนใจนะครับ โทรมาคุยกันก่อนได้นะ แต่ก็ต้องบอกว่าตัวนี้เราตามใจเลย ลูกค้าอยากจะแปลงเป็น Alphard สี่สิบ ที่มันเป็นตัวใหม่ ก็สามารถแปลงให้ได้พร้อมแพ็กเกจไปเลยนะ ยังไงใครที่สนใจทักมาคุยรายละเอียดกันว่าอยากจะได้ออปชั่นไหน แต่ที่แน่ๆนะ ซื้อรถที่สำนักแต่ง Godtowa เนี่ยได้แน่นอนหลังคาดาวอ่าเป็นไง มีชุดเบรกชุดล้อ ช่วงล่าง เอส เค เอฟ นะครับ ชุดค้ำต่างๆนะ เอาง่ายประสิทธิภาพในเรื่องของการขับขี่ไม่ต้องกังวล ยังไงใครที่สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับผม Alphard Vellfire ไว้ใจได้ครับที่ Godtowa